เรื่อย
เออ ว้าว อะไรเนี่ย
เราจะพาเด็กๆอ่ะไปเดินเล่นกับทรัฟเฟิลแพลนที่เราวางไว้ล่มหมดเลยฝนตกเปียกหมดเลยทำอะไรไม่ได้
อะไร
We gonna play something outside. พอดีมันมีของเล่นชิ้นหนึ่งที่น้องซื้อมาฝากเดี๋ยวเราจะเอาของเล่นนั้นมาเล่นกับลูกเดี๋ยวเราไปหยิบของเล่นนั้นมาเล่นกิจกรรมนอกบ้านกัน นอกบ้านนี้คือ
หน้าบ้านเรานั่นเองนะคะ
เอามา
คืออะไรรู้หรือเปล่า
เดี๋ยวนี้ นี่เร็ว อันนี้คือที่ปั้นดิน
ดิน
พ่อจะทำให้ดูก่อนเนี่ยอันนี้คือดิน
อ๋อ
เขาซื้อมาให้เรานะครับเราก็ไม่เคยทำเหมือนกัน มันนิ่มๆเปียกๆแหละ
เราต้องผสมน้ำนิดนึงแล้วหล่อลื่น
ใช่ใช่เคยเห็นไหมที่ในทีวีเขาแบบทำที่หมุนๆน่ะแล้วเขาก็ปั้นเป็นแจกันน่ะ
เฟลพี่เคยทำเหรอคะ
พี่เคยเห็นไหม ตอนนี้พ่อจะทำให้ดูก่อนทำเสร็จต้องล้างเพราะมันจะเลอะดูอันนึงก่อน
นี่เป็นครั้งแรกของทุกคนไม่เคยปั้นอย่างนี้มาก่อน
ใช่ใช่ใช่อ่ะอย่างแรกน่าจะติดมันให้แน่นๆตรงนี้ก่อนมันจะได้เป็นฐานโอเคแล้วเราก็จะเปิดสวิตช์มันจะหมุน แล้วเราก็จะขึ้นรูปมันนี่
อุ้ยขอดูหน่อย
Whoa! There's a mushroom.
เห็นไหม เดี๋ยวเราจะทำรู
เอ้ยน่าสนุกอ่ะเอ๊ะ
Daddy's nails are getting deeper.
Oh, yeah.
นี่เราต้องใส่น้ำลงไปเรื่อยๆ
The hole's getting wider. The hole's getting wider.
มันกลายเป็นแจกันแล้ว
มันเหมือนถ้วยที่ตำส้มตำ
ครกครก
อันนี้เขาเรียกวิธีอะไรนะที่แบบของญี่ปุ่นน่ะ
เขาเรียกว่าทฤษฎี YDK ให้ลูกได้ลองเล่นทำนู่นทำนี่ด้วยตัวเอง พ่อแม่ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ถือเป็นหนึ่งในการเรียนรู้ด้วย
สมมติว่าพ่อพร้อมแล้วพ่อปิดนี่คือถ้วยของพ่อเดี๋ยวพ่อจะตั้งเอาไว้ให้มันแห้งแล้วก็ไปทาสี
No, look like รู้แบบเหมือนอะไร
อะไร
เหมือนชักโครก No จริงๆ That's a beautiful ชักโครก Toilet.
และนี่นึกว่าอันนี้มันให้น้ำแม่จะทำแล้ว
Thank you.
ทำได้ถ้ามันแห้ง
โอ้ย why do that do?
คนสนุกคือแม่แล้วเนี่ย
เดี๋ยว
ลองดูก่อน
จริงด้วยสวยของพ่ออีกอ่ะรู้ใครจะเริ่มอ่ะชินมาพ่อจะติดไว้แน่นๆนะ
แล้วมันจะยาก
มันไม่ยากเพราะ
มันไม่ยากเลย
เราลองเอาลูกไม่เป็นไรลุยเลยนี่คือคนปั้น ดินเผา
It's twisting my nail.
เดี๋ยวไว้พ่อไว้
โอ้ทำไมห้องแม่สวยจังเลย
ยอดสุดยอด
ไม่เพราะว่าเราใจเย็น
อ่ะ กินใจเย็นอยู
พ่อช่วยนิดนึง
ทุกแก้วที่ไม่ใช่แก้วใสมันมาจากอันนี้เหรอ
ส่วนใหญ่เขาใช้ดินปั้นเอาแบบนี้แหละลูก
เราก็เติมแก้วได้ใช่ไหมอ่ะ
ใช่เดี๋ยวพ่อจะให้ดูวิดีโอว่าเขาทำยังไงแต่นี่เราให้ลองเล่นหน่อยนี่เป็นของเล่น พ่อช่วย มันกลม
Rainnie, can you help me?
Do this for grandma. Good job.
นี่
เหลว
อ๋อเรนนี่ทำได้แล้ว
Just a little bit harder. Two finger. <laughs> Two finger. เออเออ
เออ นี่ไม่กลัวเลอะแล้วอุ้ยทำเป็นจานข้าวทัฟเฟิลหรือเปล่าเนี่ย
มือจินเหลวอ่ะจินทำไม่
อ่ะ one
มือจินเหลว
โอเค
สงสัยคนนี้จะ YDK ไม่ได้แล้ว
อ่ะ
ไม่ถ้ายิ่งเลอะเขาจะยิ่งเรียน
คนไหน
คนนี้
รู้นะ
ถ้ากดลง
แล้วก็ตอนนี้เอาดินไปบำรุงผิวหมดแล้ว
โอเค โอเค ของเราจะเสร็จแล้ว อยากให้มันตั้งไงดีอ่ะ
อืม
โอ้ยไม่ได้แล้วตุ๊กถ้าอย่างนั้นต้องเริ่มใหม่
มาถึงขั้นนี้แล้วนะ
อุ้ยแต่มันเหมือนงุ้มเข้างุ้มเข้า
เฮ้ยมันตั้งได้ว่ะ มันต้องได้แล้ว
จินจะเอากระมัง
ได้ได้ล้างมือใช่ไหม
เดี๋ยวเราล้างมือเสร็จเราอาบน้ำเล่นน้ำไปเลย
ไหน
เล็บสติ๊กเกอร์อยู่
เล็บที่ทา ใช่ไหม
ไม่เป็นไร
นี่เล็บ
ยืนอย่างเงี้ยให้พ่อ
นี่อ่ะ เอาหน้า
จินอยากอยู่กับเรนนี่
ไปช่วยกันสองคนไป
เด็กๆทำเอง
ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวมันเบี้ยว
เด็กๆมาล้างมือก่อนระหว่างรอในการแห้ง
ล้างมือก่อนเดี๋ยวจะให้ว่ายน้ำแล้ว ย่อ
ตูดโด่ง
ไม่ ไม่ ไม่
Are you having fun?
Yeah.
แม่จะเป่าฟอง
นี่มันต้องมีเพลงอะไรวะ
อะไรอะ
อะไรนะ เพลงโคโดโมะร้องไงนะ
ไม่รู
ฝันถึงด้อกไม้หอมน่านอนเราไม่อยากจะตื่นลมพัดมาแผ่วๆ
เพลง
ไม่ แต่ว่าจะบอกว่าสบายตัวโคโดโม ร้องเพลงมันร้องไม่ได้
เอาเป่า
เอ๊
ว้าวว้าวฉันเป่าเยอะมาก
ที่เห็นเราเล่นฟองนี้นะคะ ก็มาจากผลิตภัณฑ์แชมพูสเบล ผลิตภัณฑ์แชมพูเหลวจากโคโดโมโอกานิคุนะคะ เป็นสูตรออร์แกนิก olive oil ด้วยคือโคโดโมะเนี่ยใช้ตั้งแต่เด็กจนตอนนี้ก็อายุเยอะแล้วก็ยังใช้อยู่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไว้ใจได้เพราะว่ามาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ แล้วอย่างที่เราเห็นนะคะ เขามาพร้อมกับ Bubble Stick ด้วยเป่าไปอาบน้ำไปสนุกมาก No Tears ไม่ระคายเคืองตาลูกด้วย แล้วก็ไม่มีสารเติมแต่งที่ก่อให้เกิดการแพ้ ไม่มีอันตรายสำหรับเด็กเลย ช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นบำรุงผิวแล้วก็ผมของเขาด้วย ใช้แล้วผิวนุ่มชุ่มชื่น สามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven Lotus The Mall Tops Big C นะคะ ชินเหมือนใส่หมวกเลย
ไปสั่งซื้อได้ที่จินแลนด์นะคะ
บอกแบบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะล้างหัวหน่อยล้างหัวหน่อยเออ three
นี่คือคนปั้น
เออ
เออ
อย่าลืมกด subscribe นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ และนี่บอก